ฉลองภักดีวิจิตรภูมิใจเสนอ การกลับมาอีกครั้งลิซ่าหนังภาพยนตร์ชุดนี้ คือ ทองภาค สิบเอ็ด
Your boy should be more careful.
นำเหล่าดารา นักแสดง สามสิบ มีนาคมสองพันห้าร้อย
I suppose you're here to tell me the party's over.
หกสิบหก และต่างประเทศ อื่น
The party's over in
มีเหล่าดารานักแสดง นักร้องมาแสดงหนังด้วยเหล่าอาทิ อินเดีย บังกลาเทศ เนปาล สหราชอาณาจักร อังกฤษ โดยกำหนดในวันพรุ่งนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในวันสุดท้ายนี้ที่ไม่เคยลืมความทรงจำ เช่นภาคอังกฤษ บังกลาเทศ อินเดีย และเนปาล ส่วนไม่เคยลืมในความทรงจำนี้ ภาพยนตร์ไทยที่จะต้องลืม แล้วก็เข้าฉายต่างประเทศ โดยทั่วโลก ประเทศไทย วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และเข้าฉายด้วยระบบกับฟิล์ม สิบหก มอมอเท่านั้น ในรูปแบบ วี ซี ดี ดี วี ดี วี เอช เอส ด้วยเสียงสดใสในระบบสตูดิโอเร็วๆนี้นะ